とはあの富山、石川、北陸の方になりますけれども、まだまだタイ人の方が知られてない日本のいいところたくさんあります。
อ่าเช่นว่าที่ในฮอกไกโดก็อ่าที่เป็นภาคตะวันออกนะคะที่อ่า East ฮอกไกโดนะคะเช่นว่าเมืองอาบาชิริอ่าที่มีอ่ามรดกโลกแต่ว่าคนไทยยังไม่ได้ไปนะคะจุดนี้ก็น่าแนะนำหรือว่าอ่าที่อ่าสนามบินนาริตะนะคะอยู่ในจังหวัดจิบะแต่ว่าคนไทยใช้สนามบินแต่ว่ายังไม่ได้เที่ยวอ่าจังหวัดจิบะบ้างนะคะแต่ตอนนี้มีบูธด้วยอยากจะแนะนำจุดต่างๆด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นที่มีญี่ปุ่นแอลป์นะคะจังหวัดโทยามะหรือญี่ปุ่นจังหวัดอิชิกาวะนะคะเป็นจุดใหม่ของญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะสำหรับญี่ปุ่นเองเชื่อแน่ว่าคนไทยก็คงจะต้องเคยไปแล้วแหละแล้วก็หลายรอบด้วยนะคะถ้าเกิดสมมติไปรอบนี้มีที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นให้เราได้เยี่ยมชมไหมคะ
多分タイの方は日本に何回も行ってる方もたくさんいらっしゃると思うんですけども、今回のフェアでお、おすすめしたい新しい日本のスポットはどちらがありますか？
うん。うん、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 うん。うん。うん。さっきと同じ質問かな？
あ、あの
はい。はい。あのー、北海道、札幌にはたくさんタイの方行かれてますけれども、北海道の東側、網走とか、あと、あの、帯広とか、まだタイの方は知らない、あの、北海道のいいところがたくさんあります。また、あの、千葉県、千葉県は、あの、ディズニーランドとか、あの、成田空港があるんですけれども、千葉県内のまだ知られてない、例えば、その、大きな石仏ですとか、まだあります。また、あの、ジャパンアルプスがある石川、富山のあたりも、あのー、まだタイの方あまり行かれてませんので、まあ、今回ブースがありますので、ぜひご覧いただければと思います。
อาจจะคนไทยก็รู้จักฮอกไกโดนะคะแต่ว่าฮอกไกโดที่เป็นภาคตะวันออกที่เป็นอ่า East ฮอกไกโดเช่นว่าเมืองอาบาชิรินะคะอ่าคนไทยยังไม่ได้รู้อ่าที่นั่นมีมรดกโลกด้านอ่าด้านอ่าธรรมชาติด้วยนะคะก็น่าแนะนำด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นที่สนามบินนาริตะนะคะคนไทยก็ใช้บ่อยๆแต่ว่าจังหวัดที่มีอ่าสนามบินนะคะชื่อจิบะก็มีจุดท่องเที่ยวเยอะเช่นว่ามีอ่าพระพุทธรูปใหญ่ด้วยแต่คนไทยอาจจะยังไม่ทราบนะคะจุดนี้ก็อยากจะแนะนำด้วยแต่ก็อีกจุดหนึ่งเป็นที่ญี่ปุ่นอาลป์นะคะที่มีการเป็นหิมะต่างๆนะคะที่นั่นเป็นจังหวัดชื่อโทยามะหรืออิชิกาวะก็เป็นเส้นทางใหม่ที่น่าแนะนำด้วยนะ
ค่ะอย่างแต่ละปีคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนคะ
毎年日本あタイ人は日本に何人ぐらい旅行に行ってます？
うん、うん、うん。はい。あの、去年は、あのー、地震とタイの洪水で少し減りましたけれども、あのー、大体にじゅうまんにん以上、あの、タイの方、日本に行かれてます。
อ่าพอดีปีที่แล้วนะคะมีเป็นดินไหวด้วยแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยเลยน้อยกว่าปกตินะคะแต่โดยประมาณก็ประมาณสองแสนคนนะคะไปญี่ปุ่นต่อปีนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ความคาดหวังในช่วงปลายปีนี้จะเชิญชวนคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนคะ
あの今年の年末はどのくらいまで増えるというふうに予想されてますか？
うん。はい。今年はあの非常にたくさんのタイの方が今日本に行かれてまして、このまま行くとあの過去最高のにじゅうななまん人からにじゅうはちまん人ぐらいはあの日本に行っていただけるんじゃないかと期待してます。
ค่ะ
ปัจจุบันนะคะตอนนี้ ปุ่นเอ่อคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เลยเราก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นสองแสนเจ็ดหรือสองแสนแปดหมื่นคนอ่าน่าจะถึงประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ตัวพิธีกรเองก็เคยไปที่ฮอกไกโดค่ะ ประทับใจมาก แล้วก็ชื่นชอบวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่ชาวญี่ปุ่นยิ้มแย้มแจ่มใสมาก ฝากชมด้วยนะคะ
あの私自身も北海道に行ったことがありまして、
うんうん。
ค่ะ
うーん。
日本のその、あの文化、またはその日本の方のこう温かいおもてなしにすごくあの感銘を受けました。
うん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 。うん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 。ああ、
เดี๋ยวจะกลับไปอีกแน่นอน
ขอบคุณมากครับอืม
ま、あの、ぜひまた行きたいと思っております。
うんうん。あ、ぜひぜひ行ってください。まあ、日本はあの、北海道から沖縄まで、
ค่ะ ค่ะ
あの、たくさんタイの方が、あの、楽しめるようなところがありますし、また日本人もタイの方を大歓迎してますので、もう何回も日本に来ていただければと思います。よろしくお願いします。
อ่าที่ญี่ปุ่นนะคะจากทางเหนือที่ฮอกไกโดถึงทางใต้โอกินาวะนะคะมีจุดท่องเที่ยวหลายอย่างหลายจุดด้วย
ค่ะ
อ่าน่าจะเป็นได้ได้เที่ยวหลายหลายรอบนะคะแล้วก็คนคนญี่ปุ่นก็ชอบคนไทยด้วยอยากจะต้อนรับด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เลยอ่าอยากจะให้มาเที่ยวหลายรอบ
ค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปอีกแน่นอนนะคะ
ぜひまた行きます。
よろしくお願いします。
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะเบนก็มายืนอยู่ที่บูธของการท่องเที่ยวไต้หวันค่ะ และผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆเบนนะคะ ก็คือ Mister Tony Wu ค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไต้หวันทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า你好ค่ะ
你好
Please share us about the concept time
Yes, yes,
for Taiwan is now.
yeah. Uh, Taiwan uh, is an island, not too far uh, from Thailand. Uh,
นะฮะ
almost uh, three point five hours
อือฮึ
to Thai, Taiwan. Yeah, and Taiwan is uh, uh, some people just like Thailand people, very humble
Yeah.
and uh, uh, work very hard.
Uh-huh.
And Taiwan has lots of things you can you can to, to touch, to explore
Mm-hmm.
about uh, hot spring. Uh, and the Taiwan Taiwanese food is very good.
Mm-hmm.
And uh, you will feel very safe in Taiwan everywhere.
Mm-hmm.
Even even uh, even just like you saw beauty everywhere. You you, you, you don't feel any dangers.
Yes.
Good social security. And uh, uh, Taiwan is good quality, everything, but not too expensive.
อืม
So very suitable for Thailand people to Taiwan. And we, we look the good potential in the Thailand market. So I come here and I welcome everybody and Thailand friend to Taiwan. Thank you.
คุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่าวันเวลาที่หมุนผ่านไปนั้น ย่อมมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ การท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันค่ะ ในวันแต่ละวันผ่านไปก็มีสิ่งใหม่ๆ ให้เราได้ค้นหาอยู่เสมอไม่รู้จบนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะเดินทางท่องเที่ยวในช่วง Long Weekend นั้น ก็ควรจะ plan เวลาให้ดี แล้วก็เลือกโปรแกรมทัวร์ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมด้วยนะคะ เพื่อเติมเต็มความสุขในวันหยุดพักผ่อนให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวดีๆ ที่นำมาฝากกันนะคะ เช่นเคยค่ะ แนะนำติชมรายการแชร์ไอเดียกับเราได้ที่ insight variety at nation group dot com คลิปย้อนหลังรายการทุกเทปแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nation e jobs ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีค่ะ